กินคนบ่กินนี่ มือเลยนะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะเดี๋ยวมื้อนี้แม่แป้งพามากินส้มตำอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ก็คือเก่าค่ะผักเสียนแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็ผักกวางตุ้งที่ปลูกเองแล้วก็หอมป่านะจ๊ะเกือบหมดแล้วเดี๋ยวแม่แป้งพาไปเก็บใหม่อีกจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเว้าๆแล้วแซ่บๆนัวๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะมา มาเด้อ พ่อหนังเข้น เวลาแม่แป้งจะทำทีไรแม่แป้งถามว่าจะกินไหมฉันจะทำเผื่อเธอ ไม่เคยกินเลยจ้าแต่ทำเสร็จก็ดู นั่งรอจ้ะ เออนักกินน้ำกันแต่ว่า ไม่อยากเขากล้องเราเมื่อยเรามาจากเฮ็ดเฮ็ดงานนะจ๊ะ ขอบคุณสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็ติดตามนะคะติชมนะคะติชมได้นะคะแต่ห้ามด่ากันด้วยจ้ะพี่น้องเอ้ยให้เกียรติกันนะจ๊ะจ้ะ อืม คือถ้าเขามาด่ากันเลยเนี่ยมันไม่ให้เกียรติกันนะคะคือ คือแบบ ถ้าเฮาด่ากลับนี่ก็อย่าว่าอย่าห้องเด้อจ้ะเด้อ ด่ามาด่ากลับไม่โกงนะจ๊ะ คือคันบ่ให้เกียรติผู้อื่นก็อย่าหวังว่าสิได้เกียรติจากผู้อื่นจ้ะ จ้ะ อืม พวกพวกอย่างนี้เยอะเนาะ มันเมื่อเมื่อวานวานก่อนกับมาผู้หนึ่งเนาะ อย่าดัดจริตพ้อเจ้อให้มากพนะผู้นะ จักไปเฮ็ดหยังให้เพิ่นเนาะคนแบบนี้ก็หลายหลายอยู่ คือไม่โต้ตอบก็ยิ่งได้ใจนะคะอดทนมาหลายปีแล้วจ้ะพี่น้องขอโต้ตอบมั่งนะคะ บางอันถ้าเยอะไปก็เบิ่งเงินในกระเป๋าเจ้าของแน่เดิม อืม แมนยุ่นอยู่ในโลกโลกโลกออนไลน์เนาะต้องรับให้ได้อยู่มั่งนี่แต่ว่า ก็อย่าล้ำเส้นกันให้มากไปจ้ะ คนคือกันนะจ๊ะเนาะ มีแต่คนบอกมีแต่คนบอกให้บล็อกทิ้งไปเลยลบทิ้งไปให้มันอยู่มั่งนี้ล่ะด่ามันเล่นๆอยู่นี่ล่ะออกสื่ออยู่นี่ล่ะ มันดิ้นเจ็บใจเล่นๆเบิ่ง หมักเล่นอีหยังขึ้นมาหวานค่ะ อืม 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 อยากกินก็มากินอ้าย อืม พร้อมเหรอ พี่น้องเอ้ยคนอื่นเขาลงลง ไปเก็บคะน้าทะเลไปเก็บหอยเก็บปู ให้แป้งถารถอยู่รถเสียรถซ่อม รู้ไหม ในชีวิตแม่แป้งไม่เคยชอบ จะมีรถหรือจะซื้อรถไม่เคยอยากได้เลย แต่ว่ามันจำเป็นต้องมีอยู่เมืองนอกนะมันหนาว เพราะว่า มีรถก็เหมือนมีภาระจ้ะพี่น้อง ซื้อรถปุ๊บขับออกมาก็เป็นของเก่าแล้วเป็นมือสองเลยเนาะ ราคาเงินก็ลดเงินราคาเขาก็ลดลง ใช้สิค้ารถค่าน้ำมันค่าซ่อมอีก นะ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อนะคะซื้องัวซื้อควายดีกว่า ซื้อที่ดีกว่า แต่ว่าคันคนที่จำเป็นต้องเอาไปเฮ็ดงานทำมาหากินอีหลีสมควรซื้ออยู่จ้ะ
Mm. Gut.
จมเนี่ยว่าซ่อมรถดุหลายจม กันหรอ
Det var god.
Kom då.
Mm.
พี่เขารอไม่ไหวแล้ว แป้งให้มาเข้ากล้องด้วยกันกินด้วยกันก็ไม่กินทีแรก เนาะ
Handla med den.
เออ redan klar jag åt mycket redan.
En sån.
Mm.
En sån också.
Ja, förlåt. <laughs>
Great. De var goda de rätterna.
Mm. Det beror på vem som kokar och hur länge måste koka så det blir som, ja, som fräs.
Mm. Perfekt.
Mm. Jag tar aldrig, det räcker för mig. Mm. มากินกินให้หมดซะ มักเล่นนะได้นะ ได้เลยนะ Jättesöt.
Mm.
อร่อยไหม อืม ตาเอ๋
Hallå Ken.
เฮ้ย Vill du komma här? Kolla här. Kolla där. Komma upp, kolla här. Kolla, kolla här. Kolla här. Genom här. Kom här. Kolla här. Vem är det? Det är... Det är... Mm.
Ken, var är han? Ja.
Jag kommer också. <laughs>
Mm, kan vara gott det här. Ja, ska vi smaka?
Nej.
Nej, vi tar ut sista, ta den. Vända med den. En sån också.
<laughs> Ta bort den, den kan bli bita.
Ja, den var god.
Nej, det biter med.
Jaha, ja.
Mm.
I'm done, man.
Är du dum?
Lite.
Ken, det är min man. Jag pussar min man. Upp, upp, upp. Kolla. Jag pussar min man. นี่แหละคือฉากหลังนะภาพหลังจากที่แม่แป้งกินเสร็จแล้วคุณพ่อเขามากินต่อแกก็จะกินลักษณะอย่างนี้นะคะ ทุกครั้ง กินแซ่บหลายพี่น้อง